ตัวนี้นานๆมาทีครับสภาพสวยๆเลยครับ ราคาถูกครับตัวนี้ 2,500 บาทครับ นะ เทส สวัสดีครับ ตู่เชียงใหม่ครับ วันนี้มาแนะนำสินค้าเลยนะครับ มือสองสภาพดีเลยครับ ตัวนี้น้ำไหลเต็มท่อเลยครับ กับปั๊มน้ำ2 นิ้ว 2 แรงครับ ยี่ห้อวิสครับเนี่ยตัวนี้เป็นปั๊ม2 นิ้ว 2 แรง ไฟ 220 โวลต์เลยนะครับ อัตราการไหลของน้ำนะครับ อยู่ที่ 600 ลิตรต่อนาทีครับเนี่ย 600 ลิตร ส่งไกลสูงสุดได้ 222 225 เมตรครับ นะฮะ คูณ 10 เข้าไปครับ ส่งสูง 22 เมตรครับ นะฮะ ตัวนี้ตาม nameplate เลยครับ ตัวนี้เสียงเงียบกริบเลยครับ สนใจติดต่อได้เลยนะตู่เชียงใหม่ตู่บริการครับ ตัวนี้นานๆมาทีสภาพสวยๆเลยครับ ราคาถูกครับตัวนี้ 2,500 บาทครับ นะ เทส ดูรอบๆ สวยใสเลยนะ เสียงเงียบด้วยครับ ไม่มีรั่วไม่มีซึมครับ นะ จะทำการ ลองเทสไว้ครึ่งวันครับ เนี่ยสนใจติดต่อได้เลยนะตู่เชียงใหม่ตู่บริการพร้อมใช้งานเลยนะครับ สภาพดีๆเลยครับ น้ำไหลเต็มท่อเลยนะไม่มีดูดไม่มีช็อตเลยนะ นะ สามารถจับน้ำได้เลยนะถ้าไฟรั่วมันจะดูดเลยนะ น้ำไหลเต็มท่อครับ 600 ลิตรต่อนาทีสเปคนี้ติดสปริงเกอร์ได้สบายเลยครับ ฝากด้วยครับตู่เชียงใหม่ครับ